โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Fruit Warrior กันนั่นเองนะครับ ซึ่ง map นี้เนี่ยก็เป็นแบบที่ผมก็เคยเล่นมาเมื่อมา สองสาม วันที่แล้วนะ แต่ก็ไม่เล่นต่อนะครับ พอดีเบื่อนะครับ <laughs> คือมันเป็นเกมแนว เอ เอฟ เค ผมไม่ค่อยขี้ผมผมขี้เกียจเปิดคอมไว้เออคือเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับ โอเคซึ่งนี้ก็เราก็จะมาสอนหาผู้ของในเกมนี้ละกันก็ ก็ตามชื่อคลิปไปแหละเออแล้วแต่ไอคนเจ้าของช่องเวลาตั้งชื่อคลิปว่าก็อย่างนั้นแหละนะอ่ะเอาล่ะก่อนไปดูคลิปกันนะครับนะผมก็มีร้านดีแนะนำนะครับไปนะครับนะก่อนไปดูคลิปกันนะครับนะผู้ใดเนี่ยอยากได้ ไอ ดี Blox Fruits โหดต้องร้านนี้เลยนะครับ Candy Bux มีทั้งดาบคู่โอเด้งผลตื่นก็มีเหมือนกันนะครับเช่นโมจงโมจิอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็มีหกหมัดด้วยนะครับส่วนใครอยากจะเติม Robux แล้วก็มีเหมือนกันนะครับ gift card แล้วก็พวกเติม Robux เอ่อพวก ไอ ดี pass ต่างๆอะนะก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Candy Bux ไอ้น้องเอาล่ะซึ่งอย่างแรกที่เรามาพูดคุยกันก็คือเรื่องดาบนะครับเรื่องดาบในเกมนี้ก็มีอยู่ไม่กี่ดาบนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูดาบทีละดาบเลยแล้วกันนะถ้าผมลืมดาบเล่มไหนไปก็บอกกันได้นะครับนะโอเค อันนี้ก็เป็นดาบแรกก็เป็นดาบคาตานะอันนี้เลยนะครับนี่นะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกดาบหนึ่งนะครับ อีกดาบหนึ่งเนี่ยก็อยู่ข้างหลังเกาะเนี่ยเดี๋ยวผมเอ้ยผมบินได้เนาะเออ ก็บินเลยแล้วกันนะผมคงไม่ต้องบอกว่าเกาะอยู่ตรงไหนเพราะว่าทุกคนส่วนมากก็อาจจะเล่นช่ำแล้วเผลอๆช่ำกว่ากูอีกนะ <laughs> โอเคนะครับอ่าข้างหลังนี้นะครับก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกาะอ่าเกาะหิมะเออใช่ใช่เป็นเกาะหิมะนะครับ ซึ่งเกาะนี้เนี่ยก็มีดาบคาตานะผมไม่รู้ว่ามันคือดาบอะไรนะก็ ส่วนมากเกมนี้ก็ไอ้ที่มันขายก็มันก็แบบว่าทรงดาบมันก็คล้ายๆคาตานะเหมือนกันแต่ว่าแค่ราคามันต่างกันนะครับเออ อันนั้นอันน่าจะน่าจะราคาประมาณสักล้านกว่าไหมถ้าจำไม่ผิดนะล้านสองไหมตรงเนี้ย ห้าล้านสองนะ โอเค ดูราคาแป๊บนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยซื้อเอ้ยผมผมไม่เคยซื้อเลยเพราะว่าผมก็ไปดูจากฝรั่งมาก็มีฝรั่งสอนก็กูก็เข้ามานะครับประมาณนี้ดาบอาลองดาบอาลองน่าจะอยู่ฝั่งขวานะครับซึ่งเอ่อมองไม่เห็นอะไรเลยนะ <laughs> แม่งหมอกลงหนาจัดนี่ไง ใช่ปะ น่าจะเป็นเกาะนั้น หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยให้ไอ้คนตัดต่อมันตัดออกละกันนะ Very good อ๋อนั่นไงเจอแล้วนี่ไงเกาะด้านหน้านั่นทุกคนเห็นไหมเฮ้ยน่าจะเกิดอยู่ปะอาลองอะ ตัวเฮียอะไรวะนะเออน่าจะเกิดอยู่นะเห็นไหมทุกคนเนี่ยตัวนู่นน่ะนู่นน่ะเออ แต่ผมก็คงจะไม่ตีนะเพราะว่า stat ก็ไม่ได้โหอะไรมากมายนะครับ นะ เกิดปะเออเกิดอยู่เกิดอยู่นี่ครับก็เป็นบอสอาลองนะครับ ประมาณนี้นะครับหน้าตานะครับ สวัสดีครับพี่ชาย โอ้ dude man stop อย่า <laughs> โอเคครับต่อไปก็เมื่อกี้อาลองใช่ไหมต่อไปเป็นสโมเกอร์นะซึ่งสโมเกอร์ก็อยู่ตรงเกาะบาร์กี้นะครับเกาะบาร์กี้ก็อยู่ข้างหน้าเกาะแรกเลยนะครับอันนี้ก็มาผ่านเกาะแรกพอดีก็จะวนเลยแล้วกันนะเรื่องง่ายนะวนเลยแล้วกันนะ โอเคอันนี้นะเกาะบาร์กี้อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ Let's go ไอ้น้อง ผลไฟก็บินเร็วใช้ได้นะเนี่ย ไม่ได้แย่นะ โอเคนะครับ มันก็มาถึงกันแล้วนะครับ คือก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอส เอ่อ สโมเกอร์เกิดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดกี่นาทีนะครับ แล้วก็มันก็ drop เป็นกระบองนะครับ เกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะของทะเลทราย ซึ่งทะเลทรายก็อยู่ข้างหลังนี่เลยนะครับ ใกล้ๆเลยนะ โอเคไอ้น้อง ซึ่งไอ้ดาบนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสองเล่มนะครับ มี drop จากบอสหนึ่งเล่ม แล้วก็เอ่อซื้อได้หนึ่งเล่มนะ ซึ่งเอ่อตรงไหนที่มันขาดนี่ไงนี่ไง ก็เอาใช่ตรงนี้ก็มีตู้สุ่มด้วยนะ เผื่อใครอยากมาสุ่มนะ ใช้ใช้สามเอ่อไม่ใช่สามโทเค็นดิ ใช้สิบหกโทเค็นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ไว้ ซื้อดาบนะครับ ใช่ใช่ที่ซื้อดาบ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น บอส ใช่เป็นบอส ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามัน drop ดาบอะไรนะ แต่เห็นเขาบอกว่า drop ดาบ เป็นแบบว่าสีแดงๆใช่ไหม ไม่รู้สิ อยู่ไหนวะ อ่า มันเกิดหรือเปล่า <laughs> ข้างบนหรือเปล่า ไปดูแป๊บ ขึ้นไปมันคงไม่ฆ่ากูใช่ไหม อ่า อยู่ตรงไหนวะ อืม What What the fuck What กูไม่น่าแปลกใจว่าทำไมบอสกูไม่เกิด เอาล่ะ แล้วก็ดาบสุดท้ายก็เลยเป็นดาบเติมนะครับ นั่นคือดาบโยรุ เออ เดี๋ยวไหนวะ ดาบโยรุ ไหนวะ เอานี่ไง ดาบโยรุนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะมีครบและทุกดาบนะครับ นะ ต่อไปก็ เรื่องต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวดูแป๊บนะ อ๋อ เรื่องฮาคินะ เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยทำฮาคินะ ต่อไป แล้วก็ขอ reset เลยแล้วกันนะ ไปกลับกลับไปเกาะแรกแล้วกันนะ ให้ได้แบบว่าเริ่มต้นกันใหม่ เอาล่ะ โอเคนะครับ มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป โอ้ย ตกน้ำ ฮาคินะครับ เอ่อ เกาะไหนวะ อันไหนวะ อ่ะ อันนี้ปะ น่าจะอันนี้นะครับ เป็นฮาคิเกาะนะครับ ซึ่งฮาคิเกาะก็อะไรที่ทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ไปฟาร์มสตรง strength ซึ่งถ้าจำไม่ผิดมันใช้ defense defense กับ เอ่อ ค่าหมัดหรือเปล่าวะ อย่างละร้อย แล้วก็เตะมาสักตั้งหน่อยนึง อุ้ย กล่อง ฮ่าฮ่า ขโมยไอ้น้อง ของใครไม่รู้วางเอาไว้ พี่ขโมยอะไรน้อง โอเค นี่เป็นฮาคิเกาะนะครับ สิ่งที่มันต้องใช้นั่นก็คืออะไรมั่งมันเขียนหรือเปล่า อ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันต้องใช้นะครับคือ strength เออเป็นค่าหมัดนะครับเป็นค่าหมัดของเราหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ defense นะครับอีกหนึ่งร้อยแล้วก็ตังอีกแสนหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปก็เป็นเออเป็นแกปโปะนะครับแกปโปะนะแกปโปะก็อยู่ตรงเกาะหิมะนะครับอยู่ใกล้ๆนะนี่นะ ตรงไปเลยทุกคน ก็ใช่เผื่อใครที่แบบว่าจำเกาะไม่ค่อยได้ก็สามารถเปิดที่ map ได้ก็สามารถดูได้ว่าจะไปเกาะไหนนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันมีแค่นี้หรือเปล่าวะมันมาดูน้อยๆวะ <laughs> ทำไมมันดูน้อยๆแปลกๆวะเออเออช่างมันเถอะนะครับก็สามารถดูได้นะอันนี้แผนอันนี้คือ map นะครับโอเค เกาะหิมะนะครับตัวขายแกปโปะก็จะอยู่ด้านบนภูเขานะครับ จะอยู่ตรงซอกสักซอกหนึ่งนะหาแป๊บ ซอกไหนวะเฮีย เออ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  อืมเอ่อ ทำการเดินหาสักครู่นะฮะ ตรงไหนวะมันอยู่ซอกไหนวะ ข้างบนหรือเปล่า ข้างบนที่แบบว่าอืมมันถือว่ามันจะแบบว่าเออ สงสัยนะน่าสงสัย แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> กูมั่วนะโอเคมันก็ไม่มีอะไรจริงแหละ เฮ้ยตัวแกปโปะไปไหนวะชิบหายแล้ว อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตรงนี้นะครับเป็นตัวขายแกปโปะนะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นแล้วก็ใช้ค่า ค่าอะไรวะมานาหรือเปล่าอีกร้อยหนึ่งนะครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็นเรื่องฮาคิเกาะกับ แกปโปะก็จบแล้วนะครับต่อไปก็อะไรดีเดียของแต่งหรือเปล่าเออนะทุกคนน่าอยากได้ของแต่งกันนะมาต่อไปเป็นเรื่องของแต่งนะครับซึ่งบอกเลยว่าน่าจะยาวน่าดูเลยของแต่งเนี่ย โอเคนะครับนะของแต่งชิ้นแรกนะครับก็อยู่ข้างๆเออเป็นบอสเลยนะอยู่ที่เกาะแรกเลยนะครับ ซึ่งไอของแต่งนี้ก็จะเป็นผ้าคลุมสีดำนะครับบวกเลือด ห้าหรือเปล่าเออห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นผ้าคลุมบาร์กี้นะครับก็อยู่ตรงเกาะบาร์กี้เลยนะให้เราตีบาร์กี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนภาษา เออเปลี่ยนภาษา เบอร์ โอเค เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นเกาะบาร์กี้นะครับ ก็บาร์กี้มันก็จะเกิดตรงนี้ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่เกิดวะ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า เออช่างมันเถอะนะครับ ก็ไอ้เจ้าบาร์กี้นี่ก็ drop ผ้าคลุมอันนี้มานะครับ ก็ดิเอ่อมานากับเลือดนะครับ อย่างละห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปนะครับ เป็น ผ้าคลุมของโดฟามิงโก้นะครับ เป็นผ้าคลุมสีชมพูนี่นะ เออ ใช่ใช่ก็จะขายอยู่ตรงนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าก็ไม่แพงนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค อุ้ยตัง ขโมยเลยไอ้น้อง เฮ้ย เดี๋ยวอีกกล่องหนึ่ง ไม่มีใครเก็บก็ขโมยเลย โอเคนะครับ ตรงนี้เลยนะ ราคาจะอยู่ที่สองแสนนะครับ แต่ว่า stat เนี่ยบวกอะไรมากก็ผมก็ไม่รู้นะก็ลองมาซื้อกันเองได้นะครับ เอาละต่อไปนะครับ เอาละต่อไปนะครับ ต่อไปก็ผมไปฟังเพื่อนมาคือเพื่อนบอกว่ามันจะมีผ้าคลุมอยู่สองผ้าคลุมในเกาะเดียวกันนั่นคือเกาะหิมะนะครับทำไมเกาะมาของ <laughs> พูดถึงทำไมเกมนี้เกาะหิมะของเยอะจังวะ คือของอุ้ยอะไรอ่ะ เออจม จมน้ำตาย สวย <laughs> โอเคเกาะหิมะใช่ไหม เกาะหิมะเกาะหิมะ เอ่อตรงไหนวะ เห็นพี่แกบอกว่าอยู่ด้านบน ด้านบนหนึ่งตัว แล้วก็ตีจากบอสเยติได้อีกหนึ่งตัว จะเป็นผ้าคลุมสีขาวจากบอสเยติ แล้วก็เป็นผ้าคลุมออก ผ้าคลุมอะไรวะ ผ้าคลุมของอาคาอิยุตะใช่ปะสีแดงๆใช่ปะถ้าจำไม่ผิดนะ เออ อยู่ตรงไหนวะ น่าจะข้างบนตรงนี้นะครับประมาณนี้นะ บอกว่าอยู่ด้านขวาใช่ไหม อยู่ด้านขวา ด้านขวา ด้านขวา ตรงนี้หรือเปล่าวะ เออ ใช่ใช่ตรงนี้นะ เป็นโค้ดนะครับ นี่ไง ราคาห้าแสนนะครับ ต่อไปก็บอสเยตินะครับ บอสเยติอยู่ด้านหลังเลยนะครับ บอสเยติ บอสเยติ เยติ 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 เกิดหรือเปล่า โอ้ เยติกูไม่เกิด ต่อไป เกาะข้างหน้าหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เป็นผ้าคลุมนะ ผ้าคลุม ผ้าคลุมมารีนใช่ไหมอันตรงนี้ตรงนี้แบบ มันจะขายเป็นผ้าคลุมมารีน คือเกมที่ส่วนมากถ้าจะสังเกตคือ มันจะเป็นการขายซะส่วนใหญ่ มันจะไม่ค่อยแบบว่าให้ตีบอสเท่าไหร่นะครับนะ นี่นะ เออใช่ เป็นผ้าคลุมมารีนนะครับ โอเค ต่อไปเอาห้าแสนราคาห้าแสนนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเป็น เอ่อ อ่า ตรงไหนวะ เดี๋ยวนึงนะ ถามเพื่อนแป๊บ พี่แกบอกว่าต้องไปที่มันจะมี อ๋อ อ๋อ โอเค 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 ต่อไปเป็นหมวก เอาหมวกก่อนละกันนะ อยู่ใกล้ดีนะครับ หมวกของมิฮอกนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะ อยู่ข้างๆเลยนะครับ เพิ่งรู้ว่าเนี่ยมิฮอกมัน drop หมวกด้วย เราก็เดินผ่านตั้งนาน <laughs> มีฮอก มีฮอก อยู่นี่ไงนะครับ มีฮอกนะครับ drop หมวกนะครับนะ ใช่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ลองตีดูแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็นสกายเปียนะครับ สกายเปีย สกายเปีย ว่าแต่ขึ้นสกายเปียไงวะ นั่นสิ <laughs> ว่าแต่มันขึ้นสกายเปียไงวะ ว่าแต่สกายเปียไหน ใช่ ว่าแต่สกายเปียอยู่ไหน ผมขึ้นสกายเปียไม่เป็น จิบหายแล้วกู อ้อ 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 อ๋อ เป็นเกาะที่เอาไว้ขึ้นสกายเปียใช่ไหม เราจะบินไปละกันนะเดี๋ยว ว่าแต่เกาะนี้มันมีอะไรเกิดหรือเปล่า ผมก็รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้บอกกันได้นะครับ <laughs> เป็นน้ำตกนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดหรือเปล่านะครับ โอเค ช่างมันเถอะนะครับ เอ้ย มันจะมีตัววาร์ปหรือเปล่า มันต้องมีตัววาร์ปสิ หรือว่าไม่มี นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ safe spawn โอเค น่าจะไม่มีตัววาร์ปนะ ก็ลองขึ้นเองนะครับ สำหรับใครที่ขึ้นไม่ได้ก็ลองไปซื้อแก๊ปโปะดูแล้วกันนะ แก๊ปโปะอาจจะช่วยคุณได้นะครับ มั้งนะฮะ หรืออาจจะมีตัวที่สามารถวาร์ปเลยก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครรู้บอกกันได้นะ แต่ว่าผมจะบินเอาละกันนะครับ เพราะว่าผมบินได้นะ บินได้ก็บินเอานะครับ ไม่ยากไม่ยากนะ ไม่ยาก นั่นอะไรอ่ะ อันนั้นมันจุดวาร์ปหรือเปล่า คืออะไรวะ อ๋อ แค่เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆนึกว่าอะไรไปดู อืม ชนแม่ง อู้ นี่ผมเพิ่งเคยขึ้นเกาะสกายเปียครั้งแรกเลยอันเนี้ย รู้สึกว้าวมากเลยนะฮะ อืม <laughs> รู้สึกว้าวมากเลยนะฮะ โอเคนะครับ เอ่อ ตัวแรกนะครับ ไม่ตัวแรกสิ ตัวสกายเปียมัน drop อะไรบ้างวะ เอ่อ มีหมวก มีหมวก หมวก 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 หมวกกับอะไรวะ ผ้าคลุมสีเขียวๆใช่ไหม น่า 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 น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมจะ คือที่ผมพูดเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพให้ดูแบบ insert แล้วกันนะ ให้คนตัดต่อมันขึ้นให้ว่ามันคืออะไรนะ เพราะว่าผมก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ไปศึกษาจากพวกต่างชาติดูส่วนใหญ่ เพราะว่าคนต่างชาติเขาหาของกันโหดมากเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะ drop ผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมสีเขียวกับหมวก มันคลับคล้ายคลับคาว่าจะมีอย่างอื่นด้วยนะ เดี๋ยวจะลองให้คนตัดต่อมันขึ้นแล้วกันถ้ามันมีนะครับนะ โอเค ตามมาแหละนะครับ ใช่ครับ ซึ่งบนเกาะลอยฟ้านี่ก็จะมีกระบองเอเนลขายด้วย แต่ว่ากระบองเอเนลเนี่ยก็อยู่ประมาณแบบว่าตรงนี้นะ เป็น เอ็น พี ซี ขายกระบองเอเนลก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่พอดีก็ได้คลิปก็ไม่ได้ไปดูเพราะว่ากูลืมนะครับ แค่นี้แหละ ต่อไปก็เป็นเกาะทะเลทรายนะครับ เอาละ ต่อไปก็น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเกาะทะเลทรายนะครับ ใช่ใช่เกาะทะเลทราย จะมีผ้าคลุมที่ซื้อได้กับผ้าคลุมที่ drop จากบอส แล้วก็เป็น เป็นอะไรว่าผ้าคลุมอันนี้ได้เป็นผ้าคลุมสีดำใช่ไหม แล้วก็ผ้าคลุมของไอ ไออะไรวะ ไอตัวที่มันใช้ผลทรายอะ ไอตัวอะไรวะ ฮอกโคไดหรือเปล่า เออ น่าใช่ใช่ฮอกโคไดนะ ได้ข่าวว่าผ้าคลุมของฮอกโคไดเนี่ยเป็นผ้าคลุมที่ต้องหาจากบ้านพวกนี้ใช่ไหมได้เลยกูทำกะเออเดี๋ยวอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว <laughs> เฮ้ยเจอง่ายจังวะ โอเคอันนี้เป็นผ้าคลุมนะครับราคาที่ล้านสองแสนห้าหมื่นนะครับต่อไปเป็นผ้าคลุมจากบอสนะครับ ผ้าคลุมจากบอสผ้าคลุมจากบอส เป็นจะเป็นบอสอาดูบิสนะครับแต่ว่าผมเซิร์ฟนี้มันน่าจะทรงไอ้บอสอาดูบิสเซิร์ฟนี้น่าจะไม่เกิดเพราะว่ามันมีพระเจ้าในเซิร์ฟนะมันมันน่าจะตีอยู่นะเออ อาจจะไม่ได้เจอนะครับ เกิดหรือเปล่าวะ อ๋อนี่ไงมีคนตีอาอาดูบิสอยู่ what the fuck man โอ้ โห เฮียหัวใจจะวายโอ้อะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้เฮียมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เฮีย พวกแกนี่มันเหี้ยจริงๆเอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าผมพลาดของชิ้นไหนไปก็มาบอกกันได้นะเอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายครับจุกรู